GM ได้เงินไปทั้งหมด
ซื้อขายไอดีเกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้มันเป็นวันที่สามแล้วนะครับผมแต่คือผมจะจะมาสรุปของวันที่สองนะครับคือมันมีกิจกรรมท่าปักธงมาเว้ยนะครับทุกคนอันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับท่าปักธงอ่ะวันนี้ผมจะมาสรุปว่ากิจกรรมท่าปักธงเนี่ยวันแรกเนี่ยคือวันที่สองเนี่ยเติมกันไปทั้งหมดเท่าไหร่กิจกรรมนี้นะครับผมนะเดี๋ยวอธิบายง่ายๆก่อนนะครับกิจกรรมท่าปักธงเนี่ยที่จะได้ก็คือมันเป็นการ donate ครับผมนั่นก็คือการที่เราซื้อของในเกมทั้งหมดเนี่ยสมมุตินะถ้าเราสมมุติผมซื้ออ่ะตอนนี้ผมสุ่มไปแล้วนะอันดับแรกเราต้องมาสุ่มก่อนนะผมสุ่มดวงชะตาอย่างเช่นผมสุ่มไปแล้วได้สามสิบใช่ไหมต่อมาผมก็มาซื้อของนะครับคืออันนี้เราก็จะได้กับเราถ้าใครที่ไม่สนใจพระท่าปักธงอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลดราคาที่คุ้มเหมือนกันนะครับสมมติผมซื้อท่านี้ปุ๊บอ่ะแล้วเราก็ต้องมาสุ่มดวงชะตาใหม่ดวงชะตาก็จะหายไปนะผมนะดวงของผมตอนนี้สามสิบใช่ไหมถ้าผมกดซื้อปุ๊บดวงสามสิบนี้ก็จะหายไปแล้วก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับและถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนไอเทมก็สามารถกดเปลี่ยนไอเทมได้นะผมนะฟรีสามครั้งนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เวลาเราซื้อนะครับมันจะมีสะสมเพชรอยู่ก็อย่างเช่นถ้าเราสะสมเพชรไปเรื่อยๆก็คืออันนี้มันซื้อซ้ำไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันเป็นของที่แบบเออเรามีอยู่แล้วใช่ไหมพวกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้แต่พวกนี้สามารถซื้อซ้ำได้นะครับเนี่ยพวกนี้พวกตั๋วสุ่ม skin ปืนกล่องอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้สามารถซื้อซ้ำได้ก็พอเวลาซื้อซ้ำนะครับเงินมันจะมาสะสมอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห อันนี้คือวันที่สามนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะนี่คือวันที่สามวันที่สามนี่ช่วงประมาณบ่ายโมงล่อไปหนึ่งแสนแล้วนะครับสุดยอดอ่ะเราไปดูของวันที่สองกันบ้างนะครับผมวันที่สองนะครับก็นี่นะครับผมนี่คือโฉมหน้าของคนที่ได้รับรางวัลท่าปักธงนะครับผมนะคือกิจกรรมนี้เมื่อวานเขาเขียนไว้เว้ยว่ารีตอนห้าทุ่มตอนนี้ปรับใหม่นะครับผม หิวขอเพิ่มอีกสักหนึ่งชั่วโมงให้มันลุ้นหน่อยใช่ไหมเจียมก็บอกขอเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงนะหูยกำไรมันดีเกินนะตอนแรกห้าทุ่มนะตอนนี้ขอเที่ยงคืนแล้วนะผมปรับเวลาใหม่นะครับโอเคใครที่ได้วันแรกก็แสดงความดีใจไปด้วยนะครับผมนะท่าปักธงผมบอกเลยนะครับไอ้พวกที่แบบเขาจะเอาแค่ยี่สิบอันดับแรกเว้ยคือใครที่ไม่มีงบหนาจริงๆอ่ะแบบไม่มีเงินถึงแสนจริงๆอ่ะผมแนะนำนะครับอย่าอย่าเติมนะครับไม่คุ้มเลยนะเพราะว่ามันแบบ คือถ้าเรานึกคิดออกว่าถ้าเราไม่ติดหนึ่งในยี่สิบเนี่ยเท่ากับเราเสียเงินไปฟรีๆเลยนะคือมันเป็นการเหมือนแบบ donate อะนึกออกปะแล้วแบบมันได้แค่พวกท่าอะไรพวกนี้ที่แบบคล้ายๆเหมือนเสียเงินฟรีเลยบางทีเราก็ไม่ได้อยากได้พวกนี้เยอะเกินไปอะนะครับมันก็แล้วแต่คนจะคิดอะแต่สำหรับผมคิดว่ามันแบบมันเป็นการเสียเงินที่แบบเสียเงินไปหมื่นๆเพื่อซื้อไอ้นี้เหรอจริงปะมันก็ไม่ใช่ถูกไหมนะครับผมนี่ก็ต่ำสุดนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับผมอันดับสูงสุดก็ สองแสนสี่หมื่น นะครับก็ทุกคนลองคำนวณดูนะแต่ตอนนี้ผมอะคลิปนี้ที่ผมทำเนี่ยผมคำนวณสรุปมาให้แล้วนะครับว่าการเติมทั้งหมดเนี้ยว่าที่หนึ่งเนี่ยเติมไปกี่บาทที่สองเติมไปกี่บาทที่สามเติมไปกี่บาทนะครับผมผมคำนวณมาให้หมดแล้วทุกคนก็ลองเอาไปศึกษาดูแล้วกันนะผมนะว่าวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าทุกคนจะ เติมวันไหนนะครับว่าวันไหนเติมแล้วคุ้มสุดสำหรับคนที่ไม่มีงบนะแต่สำหรับใครที่มีงบนะครับผมผมแนะนำการจะเล่นน่ะต้องมีงบจริงๆไอ้เนี้ยเพราะมันโอ้โหแค่ท่าปักธงท่าเดียวอะเติมเป็นหมื่นเกือบแสนอะแม่งเอาเงินไปซื้อรถดีกว่าแต่งเต็มอะซื้อซื้อเวฟกูได้อะแต่งเต็มเลยอะแบบ แต่ก็ยังว่าครับคนมันเหลือครับรวยเออรวยเอาเงินทิ้งให้ จี เอ็ม หน่อยป่านนี้ จี เอ็ม นั่งตีพุงรับเงินชิวๆแล้ว ชิวๆแล้วป่านนี้ จี เอ็ม คงนั่งแบบนับเงินโยยเงินปิ้วตามท่า Free Fire อะปิ้วโอ้โหรวยจัดสงสารคนที่อันดับยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปด้วยนะครับที่ไม่ได้นะผมเสียใจจริงๆเป็นผมผมเสียดายนะถ้าผมได้ที่ยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยคือแบบหงุดหงิดเลยแบบอารมณ์มาสมมุตินะเขารีตอนเที่ยงคืนใช่ป่ะ ผมก็แบบว่างบไม่ถึงไงผมก็อยู่อันดับยี่สิบผมก็กำลังลุ้นว่าจะเที่ยงคืนแล้วอีกสองนาทีสักพักสองนาทีนั้นโดนแซงโอ้โห ร้องอ่ะบอกเลยมีร้องอ่ะนะครับเอาไม่พูดพร่ำทำเพลงผมเราไปสรุปเลยดีกว่าว่าอันดับหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยเติมไปเท่าไหร่นะครับอันนี้นะครับคือที่ผมคำนวณไว้แล้วนะครับคือแต่เดี๋ยวสิ่งที่คำนวณอยู่ฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนคือเพชรอ่ะผมจะเอาเงินในเกมนะไม่เอาเงินพ่อค้าอะไรทั้งสิ้นนะครับ พวกพ่อค้ารับเติมผมจะไม่ไม่นับนะ ก็ถ้าใครเติมพ่อค้าอะไรก็แล้วแต่คำนวณเอาเองนะครับอันนี้ผมเฉพาะเอาเงินในเกมนะครับนี่ผมจะคำนวณจากตรงนี้นะครับนี่นะครับผมเติมเงินในเกมนะผม เติม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้ ห้าพันหกร้อย เพชรนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วผมก็หารมาแล้วนะผมคือสาม สามจุดสอง เพชรอะเท่ากับหนึ่งบาทหนึ่งบาทเงินจริงของเรานะครับก็เท่ากับว่าเราเสียเงินหนึ่งบาทได้เพชร สามจุดสอง เพชรนะครับแต่เราตัดส่วนตัดเศษออกไปแล้วกันจะได้ไม่งงก็คือได้สามเพชรนะครับหนึ่งบาททุกคนดูนะเพชรทั้งหมดเนี่ยมันคือผมอะการันตีมาจากหนึ่งคือมันไม่มีราคาหนึ่งบาทเข้าใจอารมณ์ปะไอ้พวกนี้มันจะเป็นแบบเป็นเซตเช่นสามสิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าอะไรประมาณนี้คือผมตีเป็นง่ายๆคือหนึ่งบาทหนึ่งบาทแล้วเอามาคำนวณเอาว่ามันจะได้เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคผมนี่คือตารางทั้งหมดที่ผมได้คำนวณไว้นะครับเดี๋ยวผมปิดไว้นะผมเพื่อที่จะได้แบบลุ้นๆหน่อยนะลุ้นๆหน่อยเดี๋ยวผมมีสรุปยอดเงินที่ จี เอ็ม ได้ไปทั้งหมดด้วยนะได้แค่ยี่สิบคนนะยังไม่รวมคนที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นมานะยังไม่รวมนะเพราะมันไม่มียอดบอกไงแต่นี่เอาแค่อันดับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับผม เอ เค ผมบอกเลยนะครับท่านี้แหละท่าแบบ ท่าโปรยเงินอย่างนี้เลยนับไม่หวัดไม่ไหว โอเคเดี๋ยวเราเริ่มต้นอันดับที่ยี่สิบเลยแล้วกันนะผมนะอันดับที่ยี่สิบนะครับผมนะได้เติมเงินไปทั้งหมดนะครับผม ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับผมนะนี่อันดับยี่สิบเท่านั้นนะครับผมเติมไปแล้ว ห้าหมื่นสามพัน เย็ดเคต่อมาอันดับที่สิบเก้านะครับผมนะเติมไปทั้งหมด ห้าหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับผมต่อไปอันดับที่สิบแปดนะครับผมเติมไปทั้งหมด ห้าหมื่นหก พันสองร้อยแปดสิบ บาทอุ้ยเฉียดฉิวเกือบโดนแซงเหมือนกันนะอันเนี้ยอันดับที่ ยี่สิบ กับอันดับที่ สิบเก้า อย่างเงี้ยยังห่างกันหลักพันอยู่นะแต่พอมาอันดับที่ สิบแปด สิบเก้า นี่ห่างกันแค่หลักหน่วยเองนะครับเกือบโดนแซงเหมือนกันนะครับผมต่อมาอันดับที่สิบเจ็ดเราไปลุ้นกันเลยนะครับอันดับที่สิบเจ็ดก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบแปด บาทนะครับผมนะเอาละเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวไม่ไม่ใช่ท้ายคลิปเดี๋ยวทุกคนนะครับผมผมฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะครับว่าทุกคนคิดว่าอันดับที่หนึ่งอ่ะเติมไปเท่าไหร่อันนี้คือวันแรกนะของวันแรกวันที่สองนะครับทุกคนคิดว่าอันดับที่หนึ่งเติมมาเท่าไหร่นะครับนี่ผมให้ดูแค่สี่อันดับก่อนนะอันดับสี่สุดท้ายเนี่ยให้ดูก่อนนะว่าเติมมาเท่านี้ทุกคนเม้นต์เลยครับและก่อนเม้นต์ก็กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะผมอุตส่าห์คำนวณมาให้ใครที่คอมเมนต์ถูกนะครับไม่มีอะไรให้ <laughs> ไม่มีงบนะดูช่องด้วยคนดูไม่มีเลยเอางบไหนมาให้นะครับเราคนดูเยอะก่อนโอเคก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนเราไปดูอันดับที่สิบหกกันต่อเลยนะครับอันดับที่สิบหกนะครับผมเติมไปหมด ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับผมอันนี้ห่างกันหลักร้อยอยู่นะโอเคต่อไปอันดับที่สิบห้านะครับผมนะเติมไปหมด ห้าหมื่นแปดพันสี่สิบสาม บาทนะครับผมอันดับที่สิบสี่นะครับเติมไปทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับต่อไปอันดับที่สิบสามเลยนะครับผมเติมไปทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบห้า บาทโอ้ยสามอันดับนี้คือเติมหลักพันเท่ากันเลยห่างกันแค่หลักร้อยนะครับผมนะอันนี้จะหลักร้อยด้วยหรือเปล่าเนี่ยต่อไปอันดับที่สิบสองเลยนะครับผมนะเอ้ยใช่ด้วยเติมไปทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับผมโอเคต่อไปอันดับที่สิบเอ็ดกันเลยนะครับผมนะเติมไปทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบสอง บาท ห่างกันแค่หลักหน่วยเองนะครับอันดับที่สิบเอ็ดกับสิบสองนี้ใกล้เคียงต่อไปอันดับที่สิบกันเลยนะผมนะเริ่มมาอันดับสิบแล้วนะคุณผู้ชมเรามาดูกันอันดับที่สิบนะผมเติมไปทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บาทโอ้โหห่างกันหลักหน่วยนี่หว่าโอเคอันดับที่เก้ากันเลยนะผมมาอันดับที่เก้าแล้วเติมไปหมด ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสอง บาทอันดับที่แปดนะผมเติมไปหมด ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทอันดับที่เจ็ดเลยนะครับ หกหมื่น เยเคหลัก หกหมื่น มาแล้วนะเราได้เห็นหลัก หกหมื่น แล้วนะเราเห็นหลัก ห้าหมื่น มานานแล้วอันดับที่เจ็ดนะผม หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาทนะครับต่อไปอันดับที่หกแล้วนะครับผมเติมไปหมด หกหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบหก บาทนะครับ เจ็ดเค บ้านผลิตน้ำมันกันไงวะทำไมมันรวยกันจังเลยวะต่อไปครับผมอันดับที่ห้านะครับ หกหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับผมอันดับที่สี่นะครับเติมไปหมด หกหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบห้า บาท เจ็ดเค สามอันดับสุดท้ายทุกคนคิดว่ามันจะถึงแตะหลัก เจ็ดหมื่น ไหมทุกคนคิดว่ามันถึงไหมคอมเมนต์เดี๋ยวผมไล่อ่านคอมเมนต์ทุกคนเลยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้นะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยจะเติมมาทั้งหมดเท่าไหร่นะผมนะขอแค่ใกล้เคียงที่สุดอ่ะใครใกล้เคียงสุดนะผมนะก็ ไม่มีรางวัลให้ แล้วกูจะพูดทำไมเนี่ย มาอันดับที่สามนะผม มา อันดับสาม หกหมื่นแปดพันสามสิบ บาท อันดับสามนะผมนะเยลูกระโดดเลยว่ะกระโดดมา สองพัน เลยนะ ต่อไปอันดับสอง อันดับสองนะผม เติมไปทั้งหมด หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบหก บาท โอ้โห คิดว่าถึงหมื่นไหม คิดเอ้ยพูดผิดคิดว่าถึงเจ็ดหมื่นไหมทุกคน คิดถึงเจ็ดหมื่นไหม มาเต็มตัว ทัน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 ปื้มโอ้โห อันดับที่หนึ่งนี่ป๋าสุดๆเลยครับ เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบหก แบบกระโดดคนอื่นมาประมาณ เจ็ดพัน น่ะ หกพัน เจ็ดพัน น่ะ อย่างเยอะนะครับผมนะ โห อันดับที่หนึ่งของจริงครับป๋าจริงๆ โอเค นี่ก็คือ ยี่สิบ อันดับที่ได้ท่าธงไปนะครับผมนะ ว่าจะเป็นใครกันบ้างก็ลองไป search ยู ไอ ดี ดูแล้วกันนะผมนะ ก็มีอยู่ในเกมนะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากดูคลิปที่ผมแบบไปส่องดูว่าเฮ้ยใครเป็นคนได้เผื่อมีคนดังหลุดลงมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันต้องผมเชื่อนะมันต้องมีคนดังๆอยู่แล้วที่แบบเอาท่าธงนะครับผมเชื่อว่าต้องมีนะถ้าใครอยากดูคลิปที่ผมแบบว่าไปส่องดูว่ามีคนดังได้ท่าธงหรือเปล่าก็กดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะผมนะเอาสักพันไลค์นะผมนะถ้าถึงจริงๆแสดงว่ามีคนอยากดูนะครับแต่ผมเอาสูงๆไว้ก่อนเพราะดูทรงว่าไม่น่าถึงนะครับเอาสักห้าร้อยแล้วกันห้าร้อย ห้าร้อยไลค์กันเออเพราะดูทรงไลค์ไม่น่าถึงโอเคเราเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้บอกทุกคน ทุกคนคิดว่า GM ได้เงินไปเท่าไหร่ครับทั้งทั้งหมดทั้ง ยี่สิบ คนนี้ ติ๊กตอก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 บอกเลยว่าอิ่ม GM ได้เงินไปทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสี่พันสามสิบเก้า บาท นี่แค่วันเดียวนะครับคุณผู้ชมนี่แค่วันเดียว GM ได้เงินไปหนึ่งล้านสองแสนแล้ว แล้วผมก็ลองคำนวณดูเล่นๆนะ คือเนี่ยอ่ะทุกคนลองดูนะ บางคนอ่ะมันคิดว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ เติมหลังๆ แล้วดูรอบเอาดีกว่า ประมาณนี้นะผมนะ ผมบอกให้รอบหลังๆเผลอๆยิ่งหนักเลยนะ มันมันคิดได้หลายมุมนะผมรอบแรกบางคนเขาว่าอาจจะแบบ เติมเยอะอะไรเงี้ยราคามันก็ยิ่งเพิ่มนึกออกปะอย่างเช่น รอบแรกเติมเยอะราคาก็ มันก็จะยิ่งสูงวันต่อมาด้วยด้วยมันก็คำนวณยากไอ้พวกนี้มันหลักพวกนี้มันมันบอกยากนะผมทุกคนลองคำนวณเอาเองแล้วกันนะครับก็ประมาณว่าทุกคนลองคำนวณนะวันแรกได้เท่านี้นะครับผมจำได้เวลาณเวลานี้ประมาณบ่ายโมงเนี่ยรอบแรกประมาณ ห้าหมื่น อยู่เลยนะ ห้าหมื่น แต่ทุกคนดูตอนนี้นะครับวันที่สองแล้ว เวลาเดียวกัน ที่หนึ่งล่อไป หนึ่งแสน เพชรแล้วนะครับ สรุปก็คือ มันมากกว่าวันแรกมาก สรุปมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าก้าวกระโดดไป สองแสน กว่าแบบอันนี้ สองแสน แหละ สองแสนสอง ใช่ไหมล่อไปอาจจะ สองแสนเจ็ด ได้เลยนะครับที่หนึ่งนี้ไม่แน่นะครับไม่แน่เพราะว่า ราคามันก้าวกระโดดมากเอาเฮ้ย แต่เรามาคำนวณใหม่ที่หนึ่งที่สองที่สาม แต่ที่สี่เพชรห่างกันลิ่วอยู่นะที่สี่อ่ะตั้งแต่ที่สี่กับที่สามเพชรห่างกันลิ่วอยู่นะเนี่ยทุกคนเรามาคำนวณดูแล้วกันนะครับเออ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะผมนะผมอุตส่าห์ไปคำนวณมาให้แล้วนะครับเผื่อเผื่อเผื่อเพื่อนๆอยากรู้ไงว่าแต่ละคนเติมไปกันเท่าไหร่บ้างอยากเห็นเป็นเม็ดเงินไงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สรุปยอดเงินมาให้แล้วนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยและถ้าใครอยากดู live stream สดนะครับผมนะอยู่ที่เพจนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบอกเลยว่า GM นี้ สุดยอดมาได้ตรงจังหวะพอดีนะผมนะหิวจัด <laughs> โอ้ยตั้งแต่เสื้อแล้วนะท่าธงมาอีกนะผมนะทุกคนไม่ต้องรีบนะครับของ rare เกม Free Fire เนี่ยไม่มีอยู่จริงนะครับเรื่อยๆสักวันมันต้องตกถึงเราแน่นอนคนที่ไม่มีงบไม่ต้องรีบนะครับเชื่อผมไว้นะครับโอเคเจอกันใหม่